สามีแห่งชาติ ก้องห้วยไร่เปหนักไม่ไหวโอนเงินให้ภรรยาเบลคณิษฐาหมดหน้าตักเป็นจำนวนเงินเจ็ด หลักต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ความสามารถล้นเปี่ยมสำหรับก้องห้วยไร่ ซึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ทำการซื้อรถราคาหลักล้านรวมไปถึงซื้อบ้านและกำลังทำการรีโนเวท ที่มีความมานะพยายามเก็บหอมรอมริบมานานหลายปีจนประสบความสำเร็จดั่งที่ตั้งใจ อีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นคนที่รักภรรยาสาวอย่างเบลคณิษฐามากจนถึงขั้นเปเงินถึงเจ็ด หลักกันเลยทีเดียวก้องห้วยไร่สายเปโอนเงินให้ภรรยาหนึ่งล้านบาทล่าสุดก้องก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสลิปโอนเงินให้ภรรยาพร้อมระบุข้อความว่ารู้ว่าแม่เหนื่อย เอาไปศัลยกรรมนะครับคณิษฐายอดจำปาซึ่งก้องได้ทำการโอนเงินเป็นจำนวนหนึ่งล้านบ้านถ้วนให้ภรรยา ทางด้านภรรยาก็ได้ตอบกลับเอาไว้ว่านี่มันเงินเดือนไหมคะพี่สภาพ บอกเลยงานนี้แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวอาทิสุดๆเลยครับผู้ชายคนนี้ รับเมียเพิ่มบ่ออ้ายสามีแห่งชาติปีหกเจ็ดอยากเป็นคณิษฐาสามีแห่งชาติค่ะ อาร์ตรักเมียถูกต้องแล้วค่ะอ้ายเป็นต้น